สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมา ต่อแขนนะคะ ตรงนี้นี่ก็ ลองต่อแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็เหลืออีกหนึ่งข้างที่จะต่อให้ดูนะคะ ก็คือในดอกที่เราจะต่อ ต่อไปนี้ก็คือชิ้นหน้าหลังจะติดกันเลยนะคะ ชิ้นหน้าหลังจะติดกัน เราจะต่อ 15 จุดนะคะ15 จุดที่เราจะต่อก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และเราจะเว้นตรงนี้ไป 10 ช่องนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จุดที่เราจะต่อก็คือจุดที่ 11 12 13 14 15 ก็จะได้ 15 จุดที่เราจะต่อนะคะ เราจะเว้นตรงนี้ ในดอกนี้เราจะเว้น 10 ช่องนะคะ ก็ตามนี้นะคะเริ่มจากตรงไหนก็ได้ที่เราถนัดนะคะ เอาตรงไหนดีล่ะ ที่เราถนัดเอาจากมุมนี้ก่อนนะคะ หมุนหมุนนิดนึงนะคะ ก็เริ่มจากตรงนี้ เราจะต่อไป 5 จุด 5 จุดก่อนนะคะ ก็เชื่อมแล้วก็โซ่3แล้วก็กลับมาทำ หลัก พอคอ2หลักตรงนี้ก่อนนะคะ โซ่3เชื่อมห่วงข้างล่าง โซ่3ถักหลักข้างบน โซ่3ห่วงข้างล่าง โซ่3หลักข้างบน โซ่3ห่วงข้างล่าง โซ่3หลักข้างบน โซ่3ห่วง ข้างล่าง โซ่3หลัก ข้างบน เราต่อได้5จุดนะคะ 1 2 3 4 5 5จุดนะคะ แล้วก็โซ่3ตรงนี้จะเป็นอีกดอกหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือห่วงนี้นะคะ ก็เชื่อม โซ่3กลับมาถักหลัก ข้างบน โซ่3ห่วงข้างล่าง โซ่3หลัก โซ่3ห่วงข้างล่าง โซ่3หลักข้างบน โซ่3ห่วงข้างล่าง โซ่3หลักข้างบน โซ่3ห่วงข้างล่าง โซ่3หลักข้างบน เราก็ต่อมาได้อีก5จุดแล้วนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 รวมกับต่อตรงนี้แล้วก็เป็น10จุดนะคะ แล้วก็เราจะถักปกติไปอีก ที่เป็นโซ่7นี้มันจะมี10ช่องนะคะ 6 7 ถักปกติไปก่อนนะคะ เรายังไม่ได้เชื่อมนะคะ ตรงจุดนี้ โซ่7ถักหลัก โซ่7หลัก โซ่7เราจะว่างไป10ช่องนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นแขนนะคะ ค่ะนี้ก็ถักมาเว้นมาได้10ช่องนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็จะถึง ตรงนี้ตรงกลางพอดีนะคะ อันนี้1ช่วงลายแรกนะคะที่มีจุด2หลักตรงกลางตรงนี้นะคะแล้วก็ลูกสับปะรดมา2ลูกนะคะแล้วก็ มาถึงจุดนี้นะคะรวมห่วงตรงนี้แล้วมันจะมี10ห่วงนะคะที่เป็นโซ่7นะคะแล้ว ต่อไปเราก็จะเชื่อมนะคะก็โซ่3เชื่อมกับอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะหน้าหลังจะติดกัน หน้าหลังจะติดกันนะคะ ตรงนี้ก็เราก็ต้องนับดูห่วงให้มันตรงกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตรงนี้นะคะ ก็เชื่อมติดกันนะคะแล้วก็ถักเชื่อมไปนะคะ โซ่3แล้วก็ทำห่วงนะคะก็5ช่องนะคะที่เราจะเชื่อมนะคะ5ช่องนะคะที่เราเชื่อม อันนี้ครบ5แล้วตรงจุดนี้มันก็จะมาอยู่ตรงกลางของ ดอกนี้นะคะ1 2 3 4 5ที่เหลือเราถักปกตินะคะก็คือโซ่7แล้วก็ถักหลักจนจบดอกนะคะ ไม่ได้เชื่อมนะคะ ถักให้จบดอกนะคะ นี่จบดอกพอดี เดี๋ยวมาดูนะคะ วงแขน ชิ้นหน้าหลังติดกันแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นแขนวงแขนนะคะ แล้วอีกดอกต่อไปค่ะ และดอกต่อไปก็ เป็นดอกสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นชิ้นหน้าหลังติดกัน เหมือนเดิมนะคะ ก็เริ่ม10ห่วงแรกก่อนนะคะ10ห่วงแรกด้านหน้านะคะ ก็คือชิ้นหน้าหลังก็เท่ากันนะคะ ก็ สูงต่ำเท่ากันนะคะ เราก็เชื่อมไป10ห่วงนะคะ โซ่3แล้วก็ห่วงข้างล่าง โซ่3หลักข้างบน โซ่3ห่วงข้างล่าง อันนี้เป็นรอยต่อไหมนะคะ นี่ก็จะต่อยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมเอานะคะ ก็ได้มา5จุดนะคะ 1 2 3 4 5 5จุดแรกนะคะ และ5จุดต่อไป มันก็จะเป็นอีกดอกหนึ่งนะคะ แล้วก็เชื่อมไป ห่วงข้างล่าง โซ่3รวมชิ้นหน้าหลังตรงนี้มันจะเป็น20จุดนะคะ ที่เราต่อนะคะ หน้า5หลังหน้า10หลัง10นะคะ ดอกมันก็จะบรรจบกัน พอดี เป็นชิ้นหน้าหลัง เป็นตรงไหล่นะคะ ดอกนี้จะเป็นตรงไหล่ อันนี้เราต่อได้ ชิ้นหน้าแล้วนะคะ ครบ 10แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็น10จุด อันนี้ก็จะเป็นอีกดอกหนึ่งนะคะ อีก10จุดนะคะ รวมแล้วชิ้นหน้าหลังก็คือ20นะคะ20นะคะ ถูกแล้ว มันจะบรรจบกันนะคะ ชิ้นหน้าหลังบรรจบกัน เป็นดอกที่อยู่ตรงไหล่นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเก็บคอเก็บ แขนนะคะ ส่วนความยาวตัวเสื้อก็ ตามสะดวกนะคะ อันนี้ได้มา15จุดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอีกดอกหนึ่งนะคะ ก็จะต่อไปอีก5จุดนะคะ รวมแล้ว20จุดชิ้นหน้าหลังนะคะ ในดอกนี้นะคะ อันนี้ช่องสุดท้ายของนิดนะคะ ครบแล้ว20จุดนะคะ ที่เหลือเราถักไปให้จบดอกนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะ เดี๋ยวถักไปให้จบดอกก่อนนะคะ ก็จะเป็นโซ่7โซ่7แล้วก็หลักตรงนี้ปกตินะคะ โซ่7ก็ถักให้จบดอกนะคะ เดี๋ยวมาดู ค่ะนี่ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี้เป็นคอ ตรงนี้แขนนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาเก็บคอเก็บ แขนนะคะ ส่วนความยาวตัวเสื้อก็จะถักต่ออีกก็ไม่เป็นไรนะคะ เสื้อก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูเก็บคอเก็บแขนนะคะ